สวัสดียามเช้า นั่งรอชมแสงแรกของวันใหม่กันนะคะ น้ำค้างแรงมากเลยนะ ยิ่งน้ำค้างแรงเท่าไหร่แดดก็ยิ่งร้อนมากเนาะกลางวัน สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นสวยแค่ไหนเนาะ เพราะว่า พอขึ้นมาแล้ว ชอบมาบัง พอบังปุ๊บ แสงตะวันก็จะ จะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เริ่มขึ้นมาแล้ว สวัสดีค่ะ น้องเล็ก สวัสดีจ้า มานั่ง นั่งชมตะวันยามเช้ากัน สบายดีไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พอถึงช่วงฤดู เข้าฤดูหนาว แสงยามเช้าจะสวยมากๆเลยนะคะ จะแตกต่างกันไป ฤดูฝน ฤดูร้อนเนาะ แล้วก็ตะวันก็จะขึ้นย้ายที่นะ อันนี้เป็นฤดูหนาว ตะวันจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็ถ้าฤดูฝน ตะวันจะขึ้นตรงเสาไฟอะ เสาไฟที่เสาไฟโซลาร์เซลล์นะ แล้วก็ ถ้าฤดูร้อนจะไปขึ้นอีกนู่นเลยตรงต้นมะพร้าวนู่นเลย จะหมุนวนไปเนาะ ดูแลสุขภาพเนาะ สบายดีก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ ตอนนี้ก็พออากาศเปลี่ยนปุ๊บไข้หวัดก็มาเนาะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มานั่งชมบรรยากาศยามเช้า นั่งรอแสงแรกของวันใหม่เนาะ วันนี้มาช้าเนาะ มาหกโมงกว่าเลยอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องชายมากๆเลยค่ะ วันนี้ วันนี้ไม่ยุ่งเท่าไหร่ ตื่นตั้งแต่ตีสามก็เลยไม่ยุ่งเท่าไหร่ ก็เลยได้มีโอกาสเนาะ ได้มีโอกาส มาทักทายยามเช้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าที่เมืองสิงห์นะคะ มานั่งรับแสงแรกของวันใหม่ กับบรรยากาศสวยๆเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรา ยุ่งๆเนาะ ช่วงยุ่งๆก็จะ ยุ่งกับการปลูกผัก ปลูกผักบ้างอะไรบ้างอยู่ในสวนเนาะ แต่วันนี้ไม่ยุ่งตื่นเช้ามาก ตื่นตั้งแต่ตีสาม แล้วก็ทำนู่นทำนี่ยาวไปเลย พอดีมีโอกาสมานั่งขึ้นไลฟ์ให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะ เพื่อนๆได้เห็นว่าบรรยากาศยามเช้าที่บ้านต่างจังหวัดเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ น้องชายก็สวัสดี <laughs> คุณอะไรก็ไม่รู้เนาะ ภาษาอังกฤษ ไม่ได้เอาอีกเครื่องนึงมาอ่านไง ถ้า ถ้าเรามีอีกเครื่องนึงเราจะเห็น เช้ามาก็ปล่อยไก่ ปล่อยไก่ ปล่อยเจ้า เจ้าไปวิ่งเล่นตั้งแต่ เจ้าไปเนี่ยลุกขึ้นมาวิ่งเล่นตั้งแต่ตีสี่ เพิ่งจะ เอาเข้าไปตอนหกโมงเช้าให้สงบมั่งสองชั่วโมงเนาะวิ่ง ตอนเย็นอีกนะ เจ้าไปก็จะวิ่งวุ่นวายอะ ยามเช้าๆที่บ้านเราก็บรรยากาศประมาณนี้ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะแดดแรงอีกเหมือนเดิมน่ะ ถ้าหมอกลงเยอะเมื่อเท่าไหร่แดดก็แรงเท่านั้นเนาะ นี่ก็ยังไม่ได้เข้าไปในสวน เดี๋ยวขึ้นไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปในสวนที่ปลูกกะหล่ำปลูกบรอกโคลีไว้เนาะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ชมแสงแรกของวันใหม่ที่เมืองสิงห์กันนะคะ น้ำค้างนี่หยดยังหยดแปะแปะอยู่เลยน้ำค้างเนอะน้ำค้างแรง แต่ถามว่าหนาวไหมก็ไม่หนาวเท่าอาทิตย์ก่อน อาทิตย์ก่อนน่ะหนาวมาก หนาวทั้งอาทิตย์เลย พอมาเปลี่ยนเป็นอาทิตย์นี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อากาศอุ่นขึ้น แล้วก็ แดดแรงเนาะ แดดแรง อาทิตย์ก่อนเนี่ยครึ้มทั้งอาทิตย์เลย แต่อาทิตย์นี้แดดแรงเนาะ อากาศอุ่นขึ้น อาทิตย์ที่แล้วนะ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย อาทิตย์นี้ก็ยังมีเปิดบ้าง ก็จะเป็นช่วงฤดูที่คาดเดายากเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะร้อนหรือว่าหนาวแน่นอนเนาะ อากาศช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแบบไม่แน่นอนนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าวันใหม่ที่เมืองสิงห์กันนะคะ วันนี้เหรอ วันนี้ยี่สิบกว่า ยี่สิบสาม วันเนี้ย อาทิตย์ที่แล้วน่ะ สิบหก สิบห้า สิบหก วันนี้ยังยี่สิบสาม ก็ถือว่าร้อนเนาะ ถือว่าร้อน ตอนสายก็สามสิบอะ ตอนกลางวันนะนะ สามสิบขึ้นอะ แต่ตอนเช้านี่ก็ยังยี่สิบกว่า แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทั้งอาทิตย์อะเดี๋ยวช่วง ช่วงปีใหม่ก็จะไปรับลมหนาวที่ ที่กำแพงเพชรเนาะ ไปรับลมหนาวที่กำแพงเพชร อ่ะ ที่นู่นน่ะหนาวกว่าที่นี่เยอะมากเลยนะ เรียกว่าอาบน้ำหนเดียวที่นู่นเนาะ ใช่ วันนี้อากาศสบายๆ ยี่สิบองศา แต่ถ้าพอสายหน่อยก็แดดแรงแต่ไม่ร้อน เพราะเราแดดแรงอยู่ช่วงนอกบริเวณบ้าน แต่ก็ยังมีลมพัดเอื่อยๆบ้าง ถ้าน้ำค้างแรงมากอ่ะ แดดก็จะแรงเนาะ ก็เป็นช่วงที่ดีนะ อากาศแบบเนี้ย ซักผ้าอะไรมันก็จะไปด้วยไปด้วยใช่ ไปได้เลย <laughs> ไปเที่ยวเนาะ ไป ไปดูไร่ด้วยน้องชาย ไปดูไร่ไปดูว่าจะทำยังไงอยู่นะ <laughs> คิดไม่ตกว่าจะทำเองหรือว่าจะให้เขาทำต่อไง แล้วก็ดูดูความนั่น เดี๋ยวจะพาไปชมความบรรยากาศสวยๆที่นู่นเนาะ ที่นู่นจะสวยกว่าที่นี่เยอะในช่วงฤดูหนาวเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ไม่เท่าไหร่เนาะ หน้าร้อนก็จะเป็นเหมือนกับแดดแรงกว่าที่นี่ เพราะเหมือนสูงกว่าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อู้ ฝูงนกเป็ดทันไหม ทันไหม <laughs> จะมีฝูงนกแบบนี้นะ ฝูงนกแบบนี้ตอนถ้าเช้ากว่านี้จะมีฝูงนกเยอะ สวัสดีค่ะ เอาแล้วหนูเริ่มไม่เห็น <laughs> หนูสะท้อนนะ แสงสะท้อนตา หนูมองไม่เห็นพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ แสงสะท้อนตา <laughs> อยากให้พี่ๆได้ชมเนาะ ชมแสงยามเช้าตอนนี้แรงมากแล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นไม่นานเนาะ จะขึ้นสักสิบห้านาทีเนาะพี่ๆ ขึ้นพอได้ พอได้ส่งงาน ช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่กับงานในสวนก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ สวัสดีทุกบ้านใช่ไหมอืม ทำไมหนูอ่าน user ไม่ได้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> พี่ๆทักทายกันนะคะ แสงเริ่มแรงขึ้น หนูก็จะเริ่มสะท้อนตามากขึ้นนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็น บรรยากาศนี่ พาหนีแสงสะท้อนก่อน เพราะว่าเริ่มแรงแล้วเนาะ เริ่มแรงแล้ว นี่มามุม มามุมสบายตา มุมสบายตา มุมเขียวๆทางนี้ดีกว่าเนาะ สู้แสงไม่ไหวต้องหันหนีแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะ วันนี้ไม่มีสาระอะไรเลยเนาะ พาชมบรรยากาศอย่างเดียวเลยนะคะ สวัสดีคุณเล็กนะคะ จาก เอฟ ซี คุณอะไรนะ ใช่ค่ะ บรรยากาศดี บรรยากาศดี แต่สู้แสงไม่ไหว แสงสะท้อนตาแล้วเนาะ เพราะว่าพอแสงขึ้นมาแรง ๆ มากเนี่ย ถามว่าสวยไหม สวยมากเลยนะคะ ถ้าเราถ่ายภาพ แต่ถ้าเราเป็นไลฟ์สด หรือว่าเป็นวิดีโอจะสะท้อนมาก แต่ถ้าเราถ่ายเป็นภาพนิ่งเนี่ยสวย สวยมากเลยค่ะ วันนี้ก็มีหมอกเนาะ มีหมอก เนี่ยหนู หนูเข้ามองพี่สาวภูธรใช่ไหม เออ หนู หนูกำลังจะทักว่าพี่สาวภูธร ระหว่างพี่สาวภูธรกับพี่หญิงใหญ่ไง โปรไฟล์ แต่ถ้าพี่หญิง พี่หญิงใหญ่เปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยไง <chuckles> ก็เลย หนูจะทักเป็นพี่สาวภูธรก็ นี่ปีนี้ก็ได้กินข้าวสุรินทร์อยู่นะ <chuckles> ข้าวสุรินทร์ก็ได้ เอ่อ ได้ไปเอาช่วงปีใหม่เนาะ เอาช่วงปีใหม่ นึกว่าจะไม่ได้กินข้าวแล้วปีนี้เนาะ สวัสดีค่ะ บ้านไร่ประไพ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ปีนี้ก็เข้าไป เอ่อ จะได้ไปเอาข้าว ที่สุรินทร์ก็ไปช่วงปีใหม่ แต่ลูกไปเนาะ <chuckles> ลูกไปเอา ย่าเขาสีไว้ให้เนาะ ย่าสีไว้ให้ หนูอยากถามนะว่า บ้านพี่สาวภูธรน่ะ บ้านพี่สาวภูธรไกลมากไหมจากบ้าน บ้านลูกสะใภ้หนูอะ ถ้าไม่ไกลมากอะ เออ หนูจะได้ ฝากอะไรไปให้กินไง <chuckles> เพราะเขาไปช่วงปีใหม่พอดี มาสิขอรภูมิเลย <laughs> น้องเล็กบอกว่าสวัสดีบ้านไร่ประไพ อยู่อำเภอสำโรงทาบค่ะ สำโรงทาบบ้าน บ้าน เอ่อ นักมวยอ่ะ บ้านเดียวกันเลย รั้วติดกันเลยค่ะ ตอนนั้นพี่สาวภูธรบอกหนูทีนึงแล้วชื่อบ้านน่ะ บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ อยู่สำโรงทาบเนาะ บ้านเดียวกันกับนักมวยเลย <chuckles> บ้านไร่ประไพบอกว่า คุณเล็กพาลุยสวัสดีครับ อยู่ใกล้กันเนาะ อืม เนี่ยเดี๋ยวเขาไปช่วงปีใหม่นี่แหละค่ะ พี่สาวภูธร เดี๋ยวเวลานั้นน่ะ หนูอะไม่ได้ไปหรอกค่ะ หนูจะไปกำแพงเพชร แต่ลูกอะไป ลูก ลูกไปเอาข้าวเนาะ ไปเอาข้าว ย่าสีข้าวไว้ให้ ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ พี่สาวภูธร ถ้า ถ้าอย่างงั้นเนาะ เดี๋ยว แต่จะไม่ได้เจอหนูหรอก ก็จะเจอบ้านดองอะเนาะ เจอดอง แล้วก็เจอลูกสะใภ้ เจอลูกชายกับหลาน ๆ นี่แหละ เดี๋ยวหนู หนูจะได้ เดี๋ยวเวลานั้นน่ะ เดี๋ยวหนูเข้าไป พี่ พี่สาวภูธรทักที่บ้านฟ้าได้ไหมคะ? ทักหนูที่บ้านฟ้าได้ไหม บ้านฟ้าหนูก็ Aree อ่อนเจริญน่ะค่ะ เราจะได้ จะได้ทักกันง่ายกว่าเนาะ เพราะบางทีหนูก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะช่วงเนี้ย เดี๋ยวหนูจะ หนูจะทำปลาเค็มนะ หนูจะทำปลาเค็มไปให้กิน พี่สาวภูธรทักที่บ้านฟ้าเลยนะคะ Aree อ่อนเจริญค่ะ โพรไฟล์ใส่เสื้อสีม่วงนะคะ หนูก็ ก็อยากไปกับเขานั่นแหละ แต่ว่าพอดีไปกันหลายคนเนาะ ไปกันหลายคนแล้วเดี๋ยวเวลาขากลับอะ ข้าวอีก หกร้อย โลอะ ข้าวตันหนึ่งอะ สีออกมาแล้วก็น่าจะประมาณ หกร้อย โลเนาะ และคนอีกอะไรอีก ไง <chuckles> ไม่ได้เอารถ ไม่ได้เอารถใหญ่ไปเนาะ เอาแค่รถ รถปิกอัปไปค่ะ ปีที่แล้วยังเอารถ ได้เลย ใช่ ใช่ไหมคะ พี่สาวภูธร เออ หนูเห็นมีพี่คนหนึ่ง พี่ ชื่อพี่สาวภูธรเนี่ย ใช่ช่องพี่หรือเปล่า หนูไม่แน่ใจไง อา เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวหนูเข้าไปลองดู ลองดูเนาะ เพราะหนูเห็นมีอยู่ว่าสาวภูธร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ ๆ ทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เกี่ย น่าจะเกี่ยวข้าวเสร็จร้อย แล้วเนาะ ทางสุรินทร์เนาะ ตอนเนี้ยเนาะ เพราะบ้านเนี่ย <chuckles> บ้านย่าก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลก์เนาะ เดี๋ยวไว้มีโอกาส เดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่สุรินทร์เนาะ ช่วงนี้ <chuckles> ไม่สะดวกเนาะ เวลาไปมันลำบาก ลำบากตรงไหน ลำบากตรงว่า รถน่ะมันรับน้ำหนักไม่ค่อยได้เยอะหรอกเนาะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ มีลม ช่วงอาทิตย์ที่แล้วก็มีลมเนาะ ขอบคุณนะคะ พี่ ๆ ยกมือบ๊ายบายกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมเนาะ อ๋อ <chuckles> เนี่ยพี่ บ้านเขาก็นะ เนี่ย ๆ มองแสงตะวันเลย มองแสงตะวันแหละ อยู่แถบนั้นแหละเขาอะ วันนั้นหนูก็ไปแถวบ้านเขาแหละ แต่ก็ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นเขาหรอก หายเงียบไปเลย ไม่รู้หายไปทางไหนแล้วเดี๋ยวเนี้ย <laughs> <chuckles> ท่านกำนันหายเงียบไปไหนก็ไม่รู้ <chuckles> ยกมือบ๊ายบายด้วยนะคะ เขา เขาไปจากหนูเนี่ยไม่ไกลหรอกบ้านเขาอะนะ ประมาณ ห้า กิโล ขับรถไปตลาดนัดแบบสบาย ๆ อะ ไปบ้านเขาอะนะ <chuckles> ยกมือบ๊ายบายกันได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ เนาะ หายเงียบไปเลย ไป หายไปไหนก็ไม่รู้ ไปกับน้ำแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้ำเยอะด้วยปีนี้ <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ น้องเล็กขอบคุณนะคะ บ้านไร่ประไพขอบคุณค่ะ พี่สาวภูธรขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ ๆ ทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ ยกมือบ๊ายบายกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย